ระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยนั้นกำลังถูกจับตามองจากทั่วโลกมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องก็คือโครงการ ขุนแผน หรือ Khun Phaen Short-range missile system ระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทย ชื่อของระบบนี้สะท้อนถึงตำนานนักรบผู้เกรียงไกรในวรรณคดีไทย ขุนแผน ที่มีความเก่งกล้าฉลาดหลักแหลมและมีอานุภาพการรบอันน่าเกรงขาม การนำชื่อนี้มาตั้งเป็นโครงการขีปนาวุธของกองทัพไทยจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการบอกให้โลกได้รู้ว่าไทยเองก็สามารถสร้างสรรค์ระบบอาวุธที่มีศักยภาพและทรงพลังได้เช่นกัน Khun Phaen Missile System ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ที่ได้มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาอาวุธให้กองทัพไทยมีความทันสมัย สามารถลดการพึ่งพาต่างประเทศลงได้ ขีปนาวุธพิสัยใกล้ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง ครอบคลุมระยะยิงประมาณ 60-150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่พัฒนา จุดแข็งสำคัญคือการใช้งานที่คล่องตัว สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยรถบรรทุกล้อยาง ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการตรวจจับ หากย้อนมาดูภูมิหลังขององค์การพัฒนาขีปนาวุธคุนเฟิลไทยเองเริ่มให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีจรวดและขีปนาวุธมาตั้งแต่โครงการ DTI 1 และ DTI 2 ซึ่งเป็นระบบจรวดปืนใหญ่พิสัยไกล การพัฒนาคุนเฟิลจึงนับเป็นการต่อยอดอย่างแท้จริง โดยเพิ่มความแม่นยำความก้าวหน้าในระบบนำวิถีและประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายให้สูงกว่าระบบจรวดแบบเก่า ขีปนาวุธนี้ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสาน ทั้งระบบ GPS INS และระบบควบคุมการบินที่ช่วยให้หัวรบสามารถเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ หัวรบของคุนเฟิลมีให้เลือกใช้งานหลายประเภทตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายโครงสร้างพื้นฐาน หัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายบังเกอร์หรือเป้าหมายที่มีการป้องกันแข็งแรง รวมถึงหัวรบแบบคลัสเตอร์ที่สามารถกระจายอานุภาพการโจมตีออกเป็นวงกว้าง เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายเป็นกลุ่ม เช่นกองทัพภาคสนามหรือยุทโธปกรณ์ที่ตั้งเรียงราย ความยืดหยุ่นของหัวรบเหล่านี้ทำให้คุนเฟิงเป็นระบบอาวุธที่มีคุณค่าในสนามรบยุคใหม่ สิ่งที่ทำให้ระบบนี้น่าจับตามองคือ ความสามารถของไทยเองในการผลิตและทดสอบขีปนาวุธได้ด้วยตัวเอง โดยมีความร่วมมือกับต่างประเทศในบางส่วน แต่เน้นหนักที่การพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศ เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ต่อยอดได้ในอนาคต รายงานหลายแหล่งเผยว่าคุนเฟิงได้ผ่านการทดสอบยิงจริงมาแล้วหลายครั้ง และมีผลลัพธ์ที่น่าพอใจทั้งในด้านความแม่นยำระยะยิงและความน่าเชื่อถือของระบบ ในมิติทางยุทธศาสตร์การที่ไทยมีขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ผลิตเองได้เช่นนี้ ส่งผลต่อสมดุลอำนาจทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมาก เพราะประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งยังคงพึ่งพาการนำเข้าระบบอาวุธจากมหาอำนาจ ขณะที่ไทยเริ่มสร้างฐานการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองได้อย่างมั่นคง การมีคุนเฟิลอยู่ในคลังอาวุธทำให้ไทยมีศักยภาพทั้งการป้องปรามและการปกป้องอธิปไตย หากเกิดความขัดแย้งขึ้นในภูมิภาค นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณว่า ไทยสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นผู้พัฒนาระบบอาวุธที่ซับซ้อนได้ ไม่เพียงแต่ซื้อมาใช้งานเท่านั้น แต่ยังสามารถคิดค้นออกแบบผลิตและปรับปรุงระบบของตัวเองได้ตามสถานการณ์ นี่จึงถือเป็นการยกระดับมาตรฐานความมั่นคงของชาติ และยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่ากองทัพไทยมีขีดความสามารถในการปกป้องประเทศ อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่อาจมองข้ามคือคุนเฟิงยังสามารถถูกต่อยอดไปสู่การพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆที่มีระยะยิงไกลขึ้นความแม่นยำสูงขึ้นและหัวรบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในอนาคต เป้าหมายระยะยาวคือการทำให้ไทยก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่สามารถพัฒนาและใช้งานระบบขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ด้วยตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกมากจนเกินไป การเปิดตัวโครงการขีปนาวุธคุนเฟิงไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพไทยแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังส่งผลดีทางเศรษฐกิจในแง่ขององค์การสร้างงาน สร้างนักวิจัยวิศวกรและนักเทคโนโลยีในประเทศอีกทั้งยังอาจเปิดโอกาสในการส่งออกเทคโนโลยีด้านอาวุธในอนาคต หากโครงการพัฒนาไปถึงจุดที่มีเสถียรภาพและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล คุนเฟิง Missile System จึงเป็นมากกว่าเพียงระบบขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเองของไทย เป็นก้าวแรกขององค์การสร้างอุตสาหกรรมอาวุธสมัยใหม่ที่แท้จริงในประเทศ และเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่ากองทัพไทยไม่เพียงแต่ยืนหยัดในวันนี้ แต่ยังเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่เต็มไปด้วยความท้าทายทางด้านความมั่นคงอีกด้วย ความสำเร็จของคุนเฟิงอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ ที่จะทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกพูดถึงบนเวทีโลกในฐานะผู้พัฒนาอาวุธที่น่าจับตามอง